โอ้พี่เปิ้ล Hi พี่เปิ้ลเอ้ย you in where? Cut. You go where?
ฮัลโหลคุยไอ
Hello. Long time no see.
ลองทำลุงซีไปมาอย่างวะ
Yes. ทำอะไรอยู่
ถึกเลขถึกเลขบ่งวดว่างานนี่คุยอ่านถึกเลขบ่ลูก
ทำอะไรอยู่
I play concert เพิ่งเสร็จ I go home now. Go to sleep and and the pick yeah and but I pick สอง
Oh, go home now.
peck sleep สบ า ย
So fix. Okay, สบายสบายอืม very good.
สบายสบายติงตองติงตอง
<laughs> Why you can't say this song?
ติงตองติงตอง
<laughs> Funny.
I want to uh,
พี่เปิ้ลน่ารักน่ารักอืม
I want to see you sing a song ติงตองติงตองไป
Yeah, ทุกคน like
go
叮咚
go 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 go
叮咚叮咚 啦
go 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 ติงตอง
哒叮咚，咚叮咚哒
yeah
啦哒叮咚，咚叮咚哒叮咚。
ติงตองติงตอง
พี่เปิ้ล
ติงตองละตาติงตอง
เก๋เก่งมาก
ติงตองติงตองตองลางตองตั้งตั้งตองตั้งสองมวย
<laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก <laughs>
กำลังมองใจ You know I sing a song I sing a song China I sing a song China so good I sing a song China I sing China
Good เก่ งมา ก Okay,
music
you go.
song
Mm, okay, I'm listen. I'm listening you sing China song.
มีเทียนมีเทียนมีแต่ธูปไม่มี ออกพรรษาปีนี้คงบ่ได้ดี มีเทียนมีสีกาบอกพระไม่มี พระไม่มาก็ได้เอาหาลี
อะไรอ่ะ
บุญกฐินของเฮาหมู่ชาวไม่มีครูบา มีแต่เฮาสีกากับอายชาลี มีแค่เพียงคุยอันกับอายชาลี มีเทียนมี เทียนมีแต่เธอไม่มี มีแค่เพียงคุยอันกับเด็กชาลี กูบอกเลยว่าบิดกูบ่เกินสามวินี่ กูโดนแท้กูมีเส้น ขันบอกว่าพี่เคกูเสียบแล้วแล้วเนี่ย
Queen think no good, but Queen my call that this what is.
โอเคโอเคโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ I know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 
<laughs> You know, you know, you know, you know.
ปูน บ้านเนาะ
Wait, I need help.
I know I know
I have people tell me.
I know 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 I know
Da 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 people miss the sound.
สาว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 สลีโอ้สลีสลีคุยอันไอ้คุยอันคุยอันสลี กูเล่นขึ้นแล้วบอกแล้วว่าแบบเฮ้ยแม่กูเล่นขึ้นระบิดกูกูเลิกไปอยากเล่นพวกเล็กหน่อยซุ่มเนี่ย เด็กพวกเนี้ยเวลาเล่นด้วยแล้วชอบบิดเรา เวลาเขินแล้วชอบบิด พี่เนี่ยเวลาเขินพี่ไม่เคยบิดใคร พี่จริงใจกับทุกคนบอกเลยมีแต่เจอคนไม่จริงใจ คุยอัน
อืม
You what do you live now พัทยา
What do you live Pattaya? Because Pattaya so quiet.
Now I I go play concert พัทยา you want to see me?
Okay, you come on, I see you. What time come on? Come on.
อ่า บ่โหตอนนี้ยังบ่มีผู้จ้าง ยังบ่มีคนจ้าง ยังไม่มีคนจ้าง
ยังไม่มีเขาจำ
Yeah ยังไม่มีคนจ้าง
อ๋อ If you come on Pattaya, you tell me. Okay.
Okay, I tell me. I want to
Okay, you tell me.
you you guys holiday พัทยา is food food ทะเล food.
Okay.
I like กั้ง I like it I like it กั้ง
杠一杠
you know Yeah.
No 杠
I like กั้ง I like ชูด
错杠
I like ปลาปลาสลาม
错ปลาสลังโอ
ปลากระพง้
โอ้ปลากระพง I like to ปลากระพง
เออปลากระพงปลาสลาม
ปลาสลังโอเค
แล้วก็บัตทรีปลา ปลา
ปลา
ปลาวีพังยาคุณนายคุณนายแข้งจอคุณจอ
ปาลีคังยา
อีคิวไซ
อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ
What
ไม่รู้
number four I like ปลา You know I like eat ปลา You know
Oh, this one. Oh,
Yes.
this one.
Number four, number four.
Okay, เข้าใจ
I like I like number four. I like is ปลาปาเจราจาริยาหนตี นุคุตตรานุสาสกา You know
ไม่เข้าใจ
ว้า อะไรอะไรอีก
ไม่รู้
ปาเจรา
ปาเจลา
จาริยา
จาริยา
โหนตี
ของดี
โหนตี
ของดี
โหนตี
ของดี
โหนตี
อะไร
เอ่อ
ของดี
โหนโหนเนี่ย
โอเคโอเค ของดี
โหน
หง
โหน
หง
โหนกระแส
หงกระแส
เออนี่แหละโหนปาเจราจาริยาโหนตี
ปาเจยาติก
ปาเจรา
หง ลงดี
นุคุตารา นุสาสกา
So long
โซลงไม่มีโซลง
<laughs> So long
โซลง I don't know โซลง
So long So long just one two three
อ๋อ โซโลโซโล ไลโซโลไล
So long 噗噗
นี่อย่างนอกก่อนเนาะอ๋อยาวมากขอโทษขอโทษ
ไม่จานไม่จาน
อ๋อโอเคโอเคโอเค ยาวมาก
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย tell me
อ๋อคือแต้มคือห่างกันแห้งบ่
พูดช้าช้าหน่อย
โอเค พูดช้าๆหน่อย
อืม อืม
ปา
ปา
เจ
เจ
รา
ลา
จาริยา
จาริยาปาเจ ลา ยาจีลา
โหนสี
红鸡
Yeah, it is song song so
张迪
Thailand song อ่า teacher ถวาย teacher
Teacher อืมพี่เป็น teacher my teacher good teacher
อ่า teacher teacher day teacher day Thailand ไหว้ครูไหว้ you know ว่ายน้ำว่ายน้ำ
Why โอเคเข้าใจ
ไหว้
อืม Why
วันไหว้ครูวันวันถวาย teacher
มันถวาย teacher
yeah ถวาย teacher day
อ๋อถวาย teacher day โอเคค่ะ
yes yes
teacher day อืม
นี่ก็คือต้อง
good
ปาเจราจาริยาหนตินุคุตารานุสาสกาปากกาหัวใจ เขียนชื่อ
ปากกาหัวใจ
มัน
<laughs>
บันทึกความดี
ปากกาหัวใจ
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 บูชาบันทึกความดีสูงค่าผู้นำ
สุขา
ให้ สังคมรุ่นกูให้ยืนอยู่อย่างผู้มีขอดู ขอดูช่องอันนี้หน่อย
Good.
มันเขาว่าอะไรอย่างผู้มีชัย โอเคพี่อัน
ยังพูดไม่ชัดอืม
Meet you meet you
Miss you, miss you.
I see you one day one meeting meeting day but ได้บ่บ่ได้เห็นอีกเลย
อิง很累。
โอเค I go พัทยา I ไอ้ยังก่อน
Tell me, you go Pattaya, tell me.
เอ้ย ไกด์ holiday is อ่าทะเล food ทะเล
กิน Thailand food กิน Thailand food อืม
food อ่าอ่าปลากระพง
ปลากระพงอืม
ปลาโลมา
ปลาโลมาปลากระพง
ปลากระพงแล้วก็ ปลา ปลา ปลานีกังยาแล้วก็
อะไรอ่ะบาลีกัง
นัมโมโก นัมโม
บาลีกังยา
นัมโมโก
โอเค
ปาเจ ราจาริยาฮนตีเนคุตารา นุสา เจอกันโอเคบ๊ายบาย
Okay, okay. Bye bye, people. Till next time.